โอเค
ไหล่พี่เล่นคู่กับอะไรครับ
เอ่อหน้าอกเนี่ยแหละครับแต่จะเล่นวันพุธนะครับวันจันทร์นี่จะเล่นกับหลังแขนครับ
ค่ากี่โลครับนั่น เสื้อสวยนะครับ เอฟ ต่อได้ไหม
ไม่ได้ครับ เสื้อพ่อผมเองครับ ผมได้รับช่วงต่อมาจากพ่อผมเองครับ ไม่ได้กวนตีนนะพูดจริงของพ่อผมเองครับ คุณก็ดูไซส์สิ คุณดูขนาดตัวดิ พ่อผม สมัยก่อนเรียนช่างกลครับ
กี่โลครับนั้น
ผมก็ได้วัฒนธรรมการนั่งดูเพลงร็อกมาจากพ่อผมนี่แหละ
พี่คุมอาหารยังไง ผมตัดเองเลย พี่กินเวย์ไหม กินซอยครับ หมูกระทะครับ สุดยอด ดัมเบลโฟมแน่เลย กี่โลครับ
เซตสุดท้ายนะครับผมพักนานนิดหนึ่งไม่นานไม่นิดหรอกนานมากนะครับผมจะเล่นจนกว่าผมจะหมดแรงนะครับ
เล่นถูกแต่เลือกกินไม่ได้ เพราะงานแบบนี้จะมีกล้ามไหมครับ ขอหกทีขึ้น ซิวู ไม่กล้าแนะนำคนไม่ถามบางทีเราไม่รู้ว่าเขาแบบไหนฟอร์มมันกว้างมาก พี่เล่นอกบนหรอครับ
ใช่ครับ พวกครีเอทีนจำเป็นไหมครับ พวกอาหารเสริมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น zinc ครีเอทีน โปรตีน วิตามินอะไรก็ตาม อาหารเสริมทุกอย่างไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะครับ ไม่มีอะไรเลยที่จำเป็นนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ผมกล้าพูดด้วย อาหารเสริมมันเหมือนกับการที่คุณ
ถอดเสื้อเลยครับ
เติมเงินซื้อของในเกมครับ คุณรู้จัก Battle Pass ใช่ไหมคุณเล่น อาร์ วี ใช่ไหม คุณเล่น แอล แอล หรือว่าคุณเล่น Call of Duty ใช่ไหม Battle Pass สิครับ การเติม Battle Pass หรือการเติมซื้อสมุดเนี่ย มันคือมันคือการเติมเพื่อให้ได้ของในเกม หรือว่าให้ได้อุปกรณ์ในเกมที่เร็วและก็ดีกว่าคนที่ไม่ที่เป็นสายฟรีนึกออกไหม
ข้าวจำเป็นครับ
มันมันมันดีกว่าสายฟรีตรงที่แบบสายฟรีสามารถมีกล้ามได้ไหมสายฟรีสามารถที่จะ enjoy ไปกับคอนเทนต์เกมได้ไหมสายฟรีสามารถที่จะพัฒนาฝีมือได้ไหมสายฟรีทำได้ครับ แต่ว่ามันทำได้ช้ากว่าคนที่เติมเกมคนที่เติมเกมแน่นอนมีโอกาสมากกว่า แล้วก็มี มีแหล่งทรัพยากรที่มากกว่า การกินโปรตีนคุณได้โปรตีนฟรีๆเลย ปกติแล้วโปรตีนจะหาได้จากการกินข้าว กินเนื้อสัตว์กินอะไรพวกนี้ครับ คุณไปทำกับข้าว คุณไปทำเนื้อสัตว์ คุณไปทำแบบอาหารเนี่ยชั่วโมงนึงแล้วคุณก็นั่งกินอีกชั่วโมงนึงอะไรแบบนี้ครับ กลับกันถ้าเกิดว่าคุณทานโปรตีนแบบผง คุณแค่เปิดขึ้นมาเทสองสกู๊ปเขย่าเขย่าเขย่าไม่ถึงห้านาที คุณดกซด คุณได้โปรตีนเท่ากับอกไก่สองชิ้นที่คุณนั่งทำเป็นชั่วโมงเลยครับ นั่นคือความง่ายของมันครับ มันเหมือนกับการที่คุณ pay to win คุณแค่จ่ายเงิน คุณแค่ซื้อซื้อมันมาแล้วเข้าสู่ร่างกาย มันง่ายแบบนั้นเลยครับ ฉะนั้นการกินโปรตีนหรือว่าการกินอาหารเสริมพวกนี้มันมันเหมือนกับการซื้อความง่ายซื้อความซื้อเวลาในการช่วยเสริมสภาพของทรัพยากรครับ แต่ปัจจัยเดียวที่ที่มันจะไม่สามารถกินได้ก็คือเรื่องของเงินครับ คุณมีเงินมากพอที่จะจ่ายให้มันสักเดือนละสองร้อยไหมคุณมีเงินมากพอที่จะจ่ายให้มันเดือนละร้อยเดือนละสามร้อยเดือนละสี่ร้อยเดือนละพันไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินเหลือเฟือแบบเดือนละพันแบบนั้นการกินโปรตีนอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้สิ่งที่จำเป็นขนาดนั้น คุณเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า คุณเอาเงินไปจ่ายค่าบ้าน คุณเอาเงินไปจ่ายค่าไฟ ค่าน้ำค่านู่นค่านี่ ค่ายิมก็มีประโยชน์กว่านะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์หรือโปรตีนเสริมหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่ถามว่ากินไว้ดีกว่าไหม กินไว้ดีกว่าแน่นอนครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ การเติมเกมมันคือสิ่งจำเป็นไหมล่ะ ก็ไม่ครับ แต่ทำไมคุณยังเติมอยู่ครับ เพราะว่ามันได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าสำหรับคนไม่เติมครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ค่ากี่โลครับหรอครับพี่ แอดไอจีแน่นอนครับ ถ้ามาถึงใส่หนักเลยไม่มีใครทำได้หรอกครับ อันตรายด้วย
อันนี้สามสิบครับ
พี่ทำได้ดีนะ แต่ผมว่าพี่ทำได้ดีกว่านี้
ฉันรู้อะไรกรวก ฉันได้ดีกว่านี้ อันนี้ผมคุณอาจจะไม่รู้นะแต่ว่า
ใส่เสื้อนี้เท่จัดอยากได้
ผมเป็นคนชอบใส่เสื้อ เสื้อแบบ เสื้อ oversize นะครับ คือคุณจะเห็นได้จากช่วงหลังๆมาที่ผมใส่เสื้อรัดรูปมาตลอดอะ คือผมขายของครับ ที่ผมใส่เสื้อรัดรูปเพราะผมขายของครับ ก็เด็กๆมันชอบใส่เสื้อรัดรูปกันนะเด็กๆมันชอบที่จะใส่เสื้อรัดรูปฉะนั้นกูเอาเสื้อรัดรูปมาขายฉะนั้นเหตุผลที่ผมใส่เสื้อรัดรูปช่วงหลังมาเนี่ย
พี่กินอะไรหลังเล่นครับ
ผมผมผมมาขายของครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมชอบใส่เสื้อ oversize นะ เหตุผลอาจจะฟังดูแย่ไปหน่อยเหตุผลอาจจะฟังดูเบียวไปหน่อยที่ผมชอบใส่เสื้อ
หล่อเก่ง
oversize เนี่ย เวลาถอดเสื้อออกมาแล้วมันกล้ามใหญ่มากครับ เฮีย ดูดู สวัสดีครับพี่ ผมอยากจะเล่นกล้ามได้แบบพี่จังเลยแต่ว่า กล้ามผมอะ ประมาณนี้นะครับ อะไรแบบนี้คุณแบบว่า นึกออกไหมสมมติว่าคุณเจอโจรเนี่ยคุณเดินเข้าไป คุณหยุดก่อนนะครับ คุณเห็นไหมครับว่าเขากำลังกลัวอยู่คุณ ช่วยถอยไปห่างๆกันได้ไหมครับ โจรก็บอก เสือกอะไรกุ้งแห้ง ร่างกายแบบนี้แค่ฉันปัดทีเดียวแกก็ปลิวแล้ว ถอยไป อย่ามายุ่งกับฉัน ผมคิดว่า คุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดอย่างสักอย่างนะครับ ผมไม่ใช่กุ้งแห้ง ลองดูนี่ซะ โจรก็เฮ้อ กล้ามนี่ พับผ่าสีน้ำมัน biceps ที่สวยงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยวะ ฉันอยากจะได้ biceps อย่างนั้นบ้าง
พลังเดียวมาแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า
แกช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม biceps นี่อย่างนั้นเหรอครับ เป็นการฝึกด้วยนั้นหยาดเหงื่อและคราบน้ำตาของผม ผมยินดีสอนให้คุณแน่นอนอยู่แล้ว
รับเพลงอยากเข้าห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้เหี้ย เท่สัตว์ เข้าใจไหม
ใส่โอเวอร์ไซส์ก็ดูออกครับ อกออกขนาดนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้า
มันต้อง
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มันต้องมี
สุดสุด
แรงบันดาลใจ สักเล็กน้อยนะครับ
อีกสองปี ดิจิตอ ฟัดปุ้น
ชื่อมาร์คครับ ชื่อฝรั่งไหมแต่บ้านผมไม่มีใครเป็นฝรั่งเลยนะ ผมเคยถามแม่แม่ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าชื่อผมว่ามาร์คน้องชายผมชื่อม่อน
ข้างละกี่โลครับนั่น
พ่อผมชื่อต่อแม่ผมชื่อวิทำไมกูถึงชื่อมาร์ค
เราเล่นไม่ไหวดูคนอื่นไปก่อน
ผมเป็นลูกคนข้างบ้านหรือเปล่าทำไมชื่อไม่คล้องจองกันเลย
Push plate คือไรครับ
เนื้อเนื้อไหมเนื้อไหมแม่ผมตอบมาคำเดียวผมชื่นใจเลย กูแค่อยากได้ลูกฝรั่ง กูเลยตั้งชื่อว่าลูกลูกชื่อว่ามาร์ค
มาร์คเป็นของตัวเองมาร์คผิดตรงไหน
มาร์คเป็นของตัวเองอ่ะมาผิดตรงไหน
แอดชูปาปีมูยังเยอะไหมครับ แต่ไม่มีใครเขาทำกันทีละข้างมันช้า
เลยครับผมพักไปเรื่อยนะ
ไมเคิลแจ็คสัน แอดลินไมเคิลอะไรทาซาน ข้างละกี่โลครับ ยกกี่โลครับ
โอ้ย มันมี
โหด
เอ่อ สมัย
รอตกใจ
สมัยผมเรียนอยู่ปวชนะครับสมัยผมเรียนอยู่ปวชเนี่ย มันจะมีผมเรียนอยู่ที่ เอส แบค นนทบุรีนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้จักผมเรียนอยู่ตรงเอส
อยากเค
แบคนนทบุรีอยู่ตรงท่าแยกแครายนะครับ
เอฟซีซอสพริกฉ่ำฉ่ำวิแซ่บกรอบกรอบครับ
เอส แบคนนทบุรีนะครับ ที่เอ่อข้างหน้าตรงป้ายรถเมล์มันจะมีร้านหมูปิ้งอยู่ร้านหนึ่งซึ่งขายดีมากนะครับคนแม่งต่อแถวแบบเด็ก เอส แบค ต่อแถวกันเป็นว่าเล่นเลยหมูปิ้งขายดีมากนะครับ
ทรงนี้เท่สุดสุด
ซึ่ง ตอนผมไปอ่ะ มันจะมีหมูปิ้งคนอื่นไม่กินหมูปิ้งกันแต่ไก่ย่างอ่ะมันเป็นของแรครับผมอ่ะชอบกินไก่ฉะนั้นผมจะเดินไปซื้อไก่ย่างตลอดแต่ตอนผมไปอ่ะผมไปเจ็ดโมงกว่าผมไปแปดโมงผมไปสาย
หน้าอกใหญ่หรอ แถวแถวศูนย์ราชการใช่มั้ยครับ
คือนึกออกไหมสำหรับนั้นมันสายแล้วฉะนั้นใช่ใช่ครับผมก็เลย ไปไม่ทันไก่ย่างตลอดนึกออกไหมแล้วเวลาผมไปมันมีครั้งหนึ่งผมจำได้แม่นเลยผมแบบกำลังจะบอกป้าป้าครับเอาไก่ย่างตัวนี้ครับมีพี่คนหนึ่งเดินมาหยิบไก่ย่างตัวนั้น แล้วก็ออกให้ป้าครับ แม่งตัดหน้าผม ผมหันไปแบบเนี้ย แล้วก็มองค้อน
ตกใจ
นั่น นั่นมันไก่ย่างของฉันนะ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้กินไก่ย่าง
แค้นจัด ห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมต้องกินหมูปิ้งทั้งที่ผมก็ไม่ได้อยากกินหมูปิ้งกูอยากกินไก่ย่างอ่ะครูโคตรแค้นเลยครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำไมผมถึงเล่นกล้ามเพราะว่า ป้าครับเอาโดนหยิบไป ผมก็จะจับมือเขาแล้วก็หันไปมอง คุณพี่ครับ ไก่ย่างอันนั้นเป็นไก่ย่างของผมนะครับผมบอกป้าก่อนนะฮะ พี่เขาจะแบบสะบัดมือผมทิ้ง
ไม่ใช่พี่ป๊อปก็แค้นได้
เฮ้ย ฉันหยิบมาก่อนใครหยิบก่อนก็ได้ก่อนสิวะ
ผมจะตกใจแต่ตลกดี
ผมก็จะแบบ ถ้างั้นก็คงช่วยไม่ได้นะครับ พี่ก็เฮ้อ นั่นมันกล้ามนี่
นึกว่ากล้ามลอกวี
บ้าเอ้ย
เอส ถอยอ
หยิบหยิบไม้แหลมขึ้นมา เชี่ยไม่ยอมทิ้งไก่ย่างอันนี้หรอกแล้วก็จิ้มอิช ผมก็เด้งออก เฮ้อ กล้ามมันเด้งไม้แหลมได้ด้วยว่ะ
บ้าอีกแล้ว
สุดยอดไปเลยวิ่งหนีดีกว่า แล้วผมก็ได้ไก่ย่างอันนั้นมากินนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดถ้าว่าตอนนั้นถ้าว่าถ้าผมมีกล้ามนะครับผมมีกล้ามผมจะแบบ
เป็นเรื่องเป็นราว พ่อ
เอาเอาเอาไม้แหลมจิ้มแล้วก็ดึงเด้งออก
ไก่พลิกชีวิต แนะนำอาหารกินตอนลดแฟตหน่อยครับ
ไก่ย่างครับ
ถอดเสื้อแบบนี้ผมหวั่นไหวนะ ขนมจีนน้ำปลาหวาน เล่นมากี่ปีละครับ แอดเซถูกครับ ไก่ย่าง พี่เขาสมาธิยุ พักยังไงให้เสียกล้ามเนื้อน้อยสุดครับ ขอวิธีหน่อย พักยังไงให้เสียกล้ามเนื้อน้อยสุดครับ ขอวิธีหน่อย
ไม่ทราบเลยครับ กูแค่นั่งเฉยๆครับเวลาผมพัก
หล่อจริงคุณ โรนัลโด้ได้แชมป์แล้วครับ สู้สู้ครับ เล่นบาสไหมครับ หนึ่งบอ
ไม่ครับ ผมตัวไม่สูงเลย
พยายามเข้านะ สุดหล่อประจำช่อง
<laughs>
เล่นโรบอกเมธยิม แอดเจทำให้ถูกท่าครับ ถ้ายังไม่โดนอีกเพิ่มเซตหรือโหลดน้ำหนัก แอดคาคาตาร่าขอบคุณครับผม
โอเค จบแล้วครับวันนี้ โอ้ เอ่อท่านี้มันเรียกว่า Dumbell fly นะครับผมลืมอธิบายแน่นอน Dumbell fly เนี่ยเราจะเล่นไปเพราะว่าเราต้องการให้อกมันตึงครับ อกมันฟูครับ ไม่ใช่อกตึง อกมันฟูครับ คือการเล่น bench press หรือว่าการวิดพื้นเนี่ยเป็นการเพิ่มขนาดของอกครับ เป็นการเพิ่มความใหญ่เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้ออกครับ
หลังแขนกี่ท่าครับ
แต่ว่า ท่า fly เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักหรือว่าคุณไม่เคยเล่นคุณจะคิดว่าการเล่น
แอดเจก็อตใช่ครับ
fly เนี่ยเป็นการเล่นร่องอกด้านใน
แอดเจก็อตไม่มีลดเฉพาะจุดนะนอกจากขาหลัง
จริงๆ อกด้านในไม่มีจริงนะครับไอ้ร่องเนี่ยไอ้ร่องตรงกลางเนี่ยไม่มีจริงนะครับ อกมีด้วยกันสามส่วนเท่านั้นคือหนึ่งอกด้านบน อกกลาง และก็อกด้านล่างครับ ฉะนั้นการเล่น fly เนี่ยไม่ใช่การเล่นอกด้านในให้กระทับขึ้น แต่เป็นการเล่นอกทั้งตัวทั้งส่วนเนี่ยให้มันพองขึ้นครับ เป็นการสูบฉีดเลือดเข้าไปที่อกทำให้อกของเรามีความพอง
สวัสดีค่ะ
มีการบัฟมีการปั๊มให้อกของเรามันฟูขึ้นนั่นเองครับ ฉะนั้น การเล่นการเล่น fly เนี่ยจึงเป็นการปั๊มเลือดสูบฉีดเลือดประมาณนี้แล้วกัน อาจจะไม่เป๊ะนะ ผมอาจจะไม่ได้อาจจะไม่พูดถูกต้องขอโทษทีผมไม่ได้จบมาด้านนี้ แต่ว่า มัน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 ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นมันคือการสูบฉีดเลือดเข้าไปเลี้ยงอกให้อกเราฟูขึ้น เป็นการทำให้อกเราเก็บเซตนั่นเองครับ ฉะนั้น ถ้าถามว่ามันโดนเหมือนกับวิดพื้นไหมมันทำงานคนละส่วนกันเลยครับการวิดพื้นการวิดพื้นเนี่ยจะทำงานเหมือนกับการที่เราเล่น bench press ครับวิดพื้นกับ bench press basically แล้วแม่งก็คือท่าเดียวกัน นั่นเองครับ
Fly is the best option day.
ฉะนั้นถามว่าท่า fly เนี่ยจำเป็นต้องเล่นไหมผมบอกเลยครับว่าจำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นแบบ fly แบบเคเบิลหรือ fly แบบอะไรก็ตามยังไงท่า fly ผมก็แนะนำว่าเป็นท่าที่ช่วยให้ผมอะ ไปอีกขั้นหนึ่งได้ง่ายมากครับคุณจะเห็นได้ว่าโอ้โหแม่งแบบฟูสัสๆเลยตอนนี้ผมว่า fly เลยครับ fly มันเป็นตัวเก็บเซตทุกอย่างเลยครับ จักรยานครับเอาที่คุณชอบเลยครับ
อกเน้นพัฒนาหัวใจเวทกล้ามเนื้อ พะพี่หล่อมากจนผมใจเกเรเลยครับ พี่เล่นทุกส่วนเลยมั้ยครับ
เล่นทุกส่วนครับแต่ไม่ได้ทุกส่วนในวันเดียวนะก็เล่นแบ่งแบ่งวันไปครับ ครับโชว์อะไรดู เนี่ย
สุดจริงครับพี่ คาร์ดิโอจำเป็นมั้ยครับ
ถ้าอยากมีซิกแพคนะครับ ถ้าอยากมีซิกแพค
แอท เจ้าฟลุ๊ค จริงครับ
การ cardio ก็จำเป็นครับ
พักผ่อนคือหัวใจของการสร้างกล้าม
แต่ว่าผมไม่
อกล่างตัดสวยจัดเลยครับ
ผมแค่เล่นไปครับ
เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่นมาสามปีครับ ผมแค่เล่นไปครับ ชิวๆครับ โอ้ย
อกเล่นสุดกี่โลครับ
สี่สิบครับ
แอทเซขอตอบแทนเล่นทุกส่วนครับ
Two, three, four
ท่านี้เล่นท่าไหนครับ
อกล่างผมก็เล่น bench press ธรรมดาครับ bench press ธรรมดาผมก็ได้อกล่างนะครับ อันนี้คือความโกงนะครับ ผมใช้คำว่าโกงได้เลย นี่คือความโกงของ genetic ผมครับ อกของเราจะสวยไม่สวยหรือว่ารูปร่างของอกเราจะเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับพ่อแม่คุณครับ ขึ้นอยู่กับ genetic ที่คุณได้รับมาจากพ่อแม่ หรือว่าบรรพบุรุษครับ อกของผมอะ สวยได้ เพราะว่า วิญญาณของบรรพบุรุษเลยครับ อุยย คุณเห็นนี่ไหม
ที่นอนส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
คุณเห็นนั่นไหม นั่นคือเหล่าบรรพบุรุษของผมเองครับ พวกเขาส่งมอบสิ่งดีๆ มาให้แก่ผมนะครับ ฉะนั้นอกของผมเนี่ย สวยได้ ด้วยพลังของบรรพกาลครับ คุณเห็นนี่ไหม
อีกละ
คุณเห็นอก อันสง่างาม ที่ถูกสืบทอดต่อกันมาจากเหล่าบรรพบุรุษของผมหรือเปล่าครับ ฉะนั้น
ดีครับพี่ยอดบอดี้สแลม
ทำอะไรไม่ได้เหรอครับ
พี่เหมือนราฟาเอลเลเอาเลยครับ ไม่พูดพล่ามทำเพลง
ทำอะไรไม่ได้เหรอครับ ผม ถ้าเกิดว่าคุณจะ อยากได้อกแบบผมก็ต้องมีบรรพบุรุษเดียวกับผมก่อนนะครับ
งอเป็นกุ้งเลย หลังแขนเล่นท่าไหนบ้างครับ ท่านี้ได้อะไรครับ
ได้หลังแขนครับ
ที่ดึงข้อกี่ทีกี่เซตครับ
สี่เซตครับ แล้วแต่ไหวอะ
เซตละกี่ทีครับ
เอาเท่าที่ไหวครับ
ตอนเล่นนึกภาพเหมือนกระชากลงมาหรอครับ
ประมาณนั้นก็ได้ครับ
หลังแขนมีท่าไหนบ้างครับ
มี Tricep pushdown กับ dips ครับ แค่สองท่าครับ
วันหนึ่งเล่นกี่ท่าครับ ครับ ครับ
ก็แล้วแต่วันครับ ผมเล่นมัดแล้วไม่เกินสามท่าครับ เอ้ยไม่เกินไม่เกินห้าท่าครับ แต่ละมัดก็พื้นฐานละสามท่าครับ เอาเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกัน
หลังแขนบอดี้เวทมีไหมครับ แอด เอ็กซ์ ท่าดิฟ พี่สายธรรมชาติโคตรใหญ่เลยครับ
เอ่อมุมกล้องครับ
มีกล้ามได้ส บางคนเล่นล่ะ ร้องพี่จ๋า
โอ้โหเชี่ยหนักว่ะ
พี่คาร์ดิโอไหมครับ
cardio ครับ แต่ว่า ผมถ่วงไม่ไหวแล้วว่ะ วันนี้แม่งหนักจริง ดังนั้นขอน้ำหนักตัวก็พอนะ สาวน้อย วันนี้ผมคงต้องถอย กลับมาน้ำหนักตัวนะครับ ไม่ไหวจริง
ลดหน้าท้องยังไงครับ
แค่ผอมครับ
เล่นขาเป็นอะไรที่อยากให้ผ่านไปเวลานี้ไปเร็ว ว่าไงลาสบอส ทอมแพลตบอกมอมอ หน้าม้าพี่ยาวโคตรไว ถอยหรอพี่ทำได้ดีกว่านี้นะ เจ้าจะยอมแพ้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ คิว บี มอมอ
ผมขอยอมแพ้
อยากลองดิพี่ เท้าถึงพื้นไหมครับ
ไม่ถึงครับ ไม่ไหวจริงว่ะแม่งดูแขนผมดิแสบไปหมดแล้ว